มากครับ
นั่นแน่
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยแป้งติดแก้มเหรอโอ้ยทำไง
คู่พระคู่นางเว้ยเฮ้ย และตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาที่ต้องมาประลองฝีมืออาหารแล้ว เรามีโจทย์มาฝากกันด้วย
โจทย์ของเรานะครับในเมื่อคุณสองคนเนี่ยเป็นคนที่หุ่นบางร่างเล็กเรารู้จักกันมาเป็น10 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
คุณยังหุ่นดีกันทั้งคู่คุณมีเทคนิคในการทานอาหารยังไงให้แบบร่างกายยังดู slender ยังดูผอมสวยมีไหม
เราก็กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็ออกกำลังกายบ่อยๆส่วนอาหารที่เราจะกินเป็นประจำเลยเนี่ยก็จะเป็นอกไก่
ฟังแอร์แล้วบ้าง
แอร์ล่ะแอร์ล่ะ
แอร์
อ้าวนอกจากไข่เจียวโหระพาแล้วเนี่ย หนูก็ต้องนี่กินกันเลยบักขี้เขือ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศไง กินตำบักหุ่ง
เฮ้ย
ส้มตำ
มีอีกไหมมีอีกไหม
ไม่มีแล้ว ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่อะไรหรอกที่ผมถามคุณทั้งสองคนเนี่ยเพราะผมจะเชื่อมเข้าโจทย์เพราะว่าในช่วง Celebrity Battle นั้น โจทย์ของเราในวันนี้ก็คือ อกไก่
ทำไมคนนี้ไม่เข้าไปอยู่ในตู้เมื่อกี้ด้วยจะได้เลือก
มีพนักงานผม
พนักงานเป็นแคชเชียร์ประจำร้านแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าอกไก่เนี่ยเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพถามคุณพลอยหน่อยดีกว่าว่าอกไก่เนี่ยมันทำเมนูอะไรได้บ้าง
จริงๆอกไก่มันเป็นเนื้อที่ส่วนค่อนข้างแห้งเพราะว่ามันจะมีไขมันแทรกน้อยหรือว่าเขาเรียกว่าเนื้อขาว
ครับ
คือถ้าปกติเวลาพลอยทำพลอยอาจจะไปหมัก น้ำมันมะกอกหรือหมักนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดนึงเพื่อให้เขานุ่มขึ้น
อ๋ออันนี้เป็นทริคนะ
นี่เป็นทริคของเชฟพลอยของเขา
แอร์พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
แอร์พร้อมนะ
พร้อมกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปช้อปปิ้ง
พี่หาเพสโต้อ้าว
อันนี้ดีกว่า
ไหนอะคุณ
เราต้องมีมายองเนสกับซอสพริก
แดง
ไม่มีเนื้อสัตว์
ใช่
เอาให้หมดค่ะ
และตอนนี้นะครับทั้งสองทีมเนี่ยนะครับก็ได้ รับวัตถุดิบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใน mission นี้นะครับคุณต้องทำให้เต็มที่ถ้าเกิด mission นี้ใครแพ้ mission ต่อไปคุณจะมีอุปสรรคซ่อนอยู่แต่อุปสรรคจะเป็นอะไรเรายังไม่รู้
ฝั่งของแอร์และจูโน่ครับเมนูเพสโต้วันนี้คุณใช้วัตถุดิบอะไรบ้างครับ
เพสโต้อกไก่ healthy ค่ะ วัตถุดิบที่แอร์เลือกมาในวันนี้นะคะพี่เผือกค่ะแอร์เลือกนะคะอกไก่นะคะเป็นรสกระเทียมพริกไทยนะคะเพราะว่ามันเข้ากับเพสโต้อยู่แล้วนะคะและที่สำคัญโหระพาค่ะ อะไร มายืนทำอะไรตรงนี้เล่า
ลูกทีมเราลูกทีมสักทีสิ
แล้วการทำเพสโต้คุณมีถั่วลิสงนะคะแล้วก็มีนี่เลยกระเทียม
ครับ
แล้วก็มีสปาเกตตี้แอร์จะเอาเส้นมาทำเพสโต้แทน
ฝั่งของผมบ้างดีกว่าเจ๊แพรครับฝั่งเจ๊แพรจะทำเมนูอะไรไม่ทราบครับ
เราจะทำเมนูอกไก่ป๊อปค่ะ สำหรับส่วนผสมของเรานะคะ แน่นอนว่าต้องเป็นอกไก่ค่ะแพรเลือกใช้อกไก่นุ่ม แล้วก็เราจะใช้นะคะ แป้งกรอบตัวนี้ แล้วก็เสริมด้วยบิสกิตค่ะ ซึ่งอันนี้มันเป็นชีสบิสกิตจะได้ความกรุบกรอบที่เหมือนเป็น texture ที่เพิ่มมากขึ้น
โอ้ยเฮ้ยเอาจริงเว้ย
และคุณคะ พอมันไป dip กับน้ำจิ้มที่ดิฉันทำไว้นะคะ
ครับ
ไอ้นี่เผลอไม่ได้เลยอะเราอยู่กับทีมเราสิ
เนี่ยลักษณะขาดของนานเนี่ยคนเนี้ย
เอาล่ะ ขอให้ทำให้เต็มที่แล้วกันนะ
จ้ะ
และทั้งสองทีมจะมีเวลา 10 นาทีในการสร้างสรรค์เมนูอาหาร ถ้าพร้อมแล้ว GOGO YUMMY
เอาละฮะโอ้โห ตอนนี้ทั้งสองทีมดูจริงจังมากเลยนะฮะ เมนูเพสโต้คือวิธีการทำเพสโต้ที่ถูกต้องมันต้องยังไงบ้างฮะ
คืออันดับแรกเลยนะคะ ต้องเอาใบโหระพาเนี่ยมาลวกน้ำเดือดก่อน แล้วก็รีบช็อกน้ำเย็น เพื่อให้เขาอะยังรักษาสีเขียวสดๆของใบโหระพาก่อน ค่ะถ้าสมมติว่าเอาไปตำเลยหรือเอาไปปั่นเลยเนี่ยมันจะกลายเป็นสีดำสีมันจะเข้มขึ้น
อ๋อ นี่ผมไม่เคยรู้เลยนะ
เหมือนกับมันช้ำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วฝั่งของแพรล่ะครับ เขาจะทำอะไรนะ อกไก่ป๊อปถ้าตามความเข้าใจของผมมันก็เหมือนกับชุบแป้งทอดอย่างเงี้ย
ปกติคงชุบแป้งทอดแล้วก็ทอดเลยใช่ไหมคะแต่ว่าพี่แพรบอกว่าจะเอาบิสกิตมา ก็คงเหมือนจะคล้ายๆเกล็ดขนมปัง ที่เอามาคลุกอีกทีหนึ่งแล้วค่อยทอด
ครับ เป็นไงบ้างตอนนี้ฝั่งแอร์เป็นไงบ้างถึงไหนแล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อ๋อเมนูแอร์มันอยู่ที่การเตรียมค่ะ นอกนั้นก็คือทำแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเอาลงไปผัด
ไม่ถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ใกล้เสร็จหรือยัง
อ๋อ
จาก100
2%ค่ะ
โอ้ยงั้นรีบเถอะครับ
โอเคครับโอเคครับ
โอ้ยหันมาคุยซะนานเชียว โอ้ส่วนฝั่งของแพรนี่ดูการลงมีดน้ำหนักน้ำเหนิกดีเลยนะฮะ
เจ๊แพรเป็นไงบ้างเจ๊แพร
เรากำลังทำแป้งค่ะ ตัวแป้งกรอบแต่ว่าตัวแป้งเนี้ยเราจะปรุงรสเข้าไปด้วยเพื่อที่จะทำให้มันมีรสชาติ
เฮ้ยเขา present เหมือนแบบว่า professional
professional มาก
ถือว่าสวยงาม
สวยงาม เอาละฮะตอนนี้นะครับ ผ่านไปแล้ว 5 นาที เหลืออีก 5 นาทีด้วยกันนะครับ คุณต้องรีบทำนะครับ ครึ่งทางแล้ว
แล้วตอนนี้จูโน่ได้อาวุธถนัดแล้วนะครับ ครกหนึ่งสากหนึ่ง
เราสามารถที่จะตำไปด้วย เต้นไปด้วยได้นะครับ นี่คือลีลาของเขา นักแสดงในแบบโฆษณานะครับ
อยากรู้คนจ้างมันจริง ๆ เลยเนี่ย
พร้อมไหม
เอาอีกเอาละเอียดเลยครับ
คุณตีนเป็นไงบ้างคุณตีนคุณได้ช่วยอะไรเขาบ้างไหมฮะ
ตอนนี้กำลังช่วยแบบคลุกแป้งครับผม แล้วก็เอาตัวไก่เนี่ยชุบเกล็ดขนมปังครับ
เป็นไงครับ เชฟแพรผมน่ารักไหมครับ
น่ารักมากครับ
นั่นแน่
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยแป้งติดแก้มเหรอโอ้ยทำไง
คู่พระคู่นางเว้ยเฮ้ย
ทำไงอะ
นี่ไปพอแล้วหายแล้ว
เขาเด็กกว่าเรารอบนึงได้มั้งน่ะแพร
เราอะกันซีนน่ะ
เฮ้ยจูโน่แก้มแอร์เขาเลอะฮะยังไงช่วยเช็ดให้หน่อยได้ไหมฮะ
อุ้ย
แก้มเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โถชิงเช็ดก่อนเลย
จูโน่กำลังจะบุกอยู่แล้วเมื่อกี้
อุ้ยดมดมดม โอ้
แต่ไอ้นี่เผลอไม่ได้
แน่วิตฐานจริงๆเลยอ่ะ
เฮ้ยน่ากินจังเลยอ่ะเฮ้ยหอมอ่ะเฮ้ยดีดี
เฮ้ย
หมายถึงอาหารของเราอะเหรอ
เออ
ตอนนี้กลิ่นชีสของฝั่งไหนไม่ทราบตอนนี้เตะจมูกผมอย่างแรงเลย
บิสกิตป่ะใช่ป่ะ
ใช่กลิ่น
บิสกิตป่ะ
หอมมาก
ดูจากสีแล้วเนี่ยนะฮะสีดูน่ากินมากเลยนะเชฟพลอย
สีแบบเหลืองทองเลยอะค่ะ
สีเหลืองทอง
แน่นอน
และตอนนี้ครับทั้งสองทีมครับเหลือเวลาอยู่2นาที30วินาที
เอาล่ะฮะตอนนี้ผมเชื่อเลยนะครับว่าคุณควรจะต้องจัดแต่งได้แล้วเฮ้ยแต่เขาก็เอาหอมไปคลุกกับบิสกิตเฮ้ยยังไงฮะ onion ring อะฮะ
อาจจะทำ onion ring ใช่
แพรมันร้ายจริง
ตอนนี้เหลือ1นาทีครับ1นาทีนะครับ เขาเป็นระดับเทพในการทำ dressing ผมบอกเลยเจ๊แพร เอาละฮะคุณเตรียมตัวเสิร์ฟได้แล้วนะครับ20 วินาทีครับ อุ้ยซอสเขามีใส่พริกไทยด้วย
ต้องเริ่มตกแต่งแล้วนะครับเหลือเวลาอีกไม่มากครับ
เร็ว
เฮ้ย
เร็ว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 
ต้องรีบต้องรีบแล้ว
ลงจานได้แล้วลงจานได้แล้ว
โอ้ยตอนนี้ผมตื่นเต้นไปหมดแล้วครับคุณฟรอย
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา
<laughs>
หยุดเลยนะฮะ เอาเมนูที่คุณทำเสร็จแล้วมาวางไว้ตรงนี้เลยครับมาวางประจำหน้าโต๊ะคุณเลยครับ
และตอนนี้อาหารก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง2เมนูนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าจานไหนจะเด็ดกว่ากันในรายการ GOGO YUMMY